สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mr.Parn วันนี้เราจะพาทุกคนไปเยือน สิบ เมืองที่ดีที่สุด ในโลกประจำปี สองพันยี่สิบห้า เมืองเหล่านี้ไม่ได้มีดีแค่สถานที่ท่องเที่ยว แต่ยังเต็มไปด้วยวัฒนธรรมที่หลากหลายคุณภาพชีวิตที่ยอดเยี่ยม และโอกาสทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจจะมีเมืองไหนติดอันดับบ้าง ไปชมกันเลยครับ ก่อนจะรับชมคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง Mr.Parn ด้วยนะครับ อันดับที่ หนึ่ง เวียนนาประเทศออสเตรีย และอันดับหนึ่งของเราในปี สองพันยี่สิบห้า คือเวียนนาเมืองที่เป็นต้นแบบของคุณภาพชีวิตด้วยดนตรีคลาสสิก วัฒนธรรมที่หลากหลาย และความปลอดภัยในทุกมุมถนน เวียนนายังมีระบบขนส่งสาธารณะระดับโลกและพื้นที่สีเขียวที่มากมาย ทำให้เมืองนี้เหมาะสำหรับทุกคน อันดับที่ สอง ปารีส ประเทศฝรั่งเศส ปารีสเมืองแห่งความโรแมนติกที่ไม่เคยหลุดจากรายชื่อจุดหมายปลายทางยอดนิยม ด้วยหอไอเฟลที่งดงาม แม่น้ำแสนที่เงียบสงบ และพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ที่เต็มไปด้วยศิลปะระดับโลก ปารีสยังเป็นผู้นำด้านแฟชั่น และอาหารรสเลิศที่ดึงดูดผู้คนจากทุกมุมโลก อันดับที่ สาม เมลเบิร์น ประเทศออสเตรเลีย เมลเบิร์นเมืองแห่งศิลปะดนตรีและวัฒนธรรมระดับโลก โดดเด่นด้วยคาเฟ่สุดฮิป ถนนสายศิลปะและเทศกาลนานาชาติที่ไม่หยุดนิ่ง เมืองนี้ยังเป็นศูนย์กลางด้านการศึกษา และเทคโนโลยีที่สำคัญของออสเตรเลีย อันดับที่ สี่ แวนคูเวอร์ ประเทศแคนาดา แวนคูเวอร์เมืองที่ล้อมรอบด้วยธรรมชาติที่สวยงาม ทั้งภูเขาและทะเลที่นี่เหมาะสำหรับคนที่รักกิจกรรมกลางแจ้ง ไม่ว่าจะเป็นการเดินเขาพายเรือ หรือเพียงแค่พักผ่อนในสวนสาธารณะ เมืองนี้ยังมีความเจริญด้านศิลปะและวัฒนธรรมในย่านใจกลางเมืองอีกด้วย อันดับที่ ห้า สิงคโปร์ สิงคโปร์เมืองที่เป็นสัญลักษณ์แห่งอนาคต และการพัฒนาที่ยั่งยืน อย่างเช่นสวน ซุปเปอร์ทรีโกรฟที่การ์เด้นบายเดอะเบย์และมารีนาเบย์แซน เป็นตัวอย่างของนวัตกรรมที่ดึงดูดสายตา สิงคโปร์ยังเป็นแหล่งรวมอาหารที่ผสมผสานวัฒนธรรมหลากหลาย เป็นเมืองที่เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยว และผู้ที่มองหาชีวิตในเมืองสมัยใหม่ อันดับที่ หก อัมสเตอร์ดัม ประเทศเนเธอร์แลนด์ อัมสเตอร์ดัมเมืองแห่งคลองที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น และบรรยากาศสุดชิล บ้านเรือนสไตล์ดัตช์ที่เรียงรายริมคลอง และการปั่นจักรยานคือสัญลักษณ์ของเมืองนี้ นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งรวมพิพิธภัณฑ์ที่น่าสนใจเช่นพิพิธภัณฑ์แวนโก๊กและย่านที่เต็มไปด้วยสีสันและชีวิตชีวาในทุกฤดูกาล อันดับที่ เจ็ด ซูริก ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซูริกเมืองแห่งความสงบและคุณภาพชีวิตระดับสูง ที่นี่เป็นเมืองที่ล้อมรอบด้วยธรรมชาติอันงดงาม ทั้งทะเลสาบและภูเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะ ซูริกยังเป็นศูนย์กลางทางการเงินและนวัตกรรมของยุโรป คุณจะได้สัมผัสกับย่านเมืองเก่าที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และวัฒนธรรม พร้อมด้วยร้านอาหารและคาเฟ่ที่น่าหลงใหล อันดับที่ แปด โตเกียวประเทศญี่ปุ่น โตเกียวเมืองหลวงแห่งนวัตกรรมและวัฒนธรรมของญี่ปุ่น ที่นี่คือศูนย์รวมเทคโนโลยีล้ำยุค แต่ยังคงรักษาความเป็นเอกลักษณ์ของประเพณีดั้งเดิมไว้ได้อย่างน่าทึ่ง คุณสามารถเดินชมแสงสีที่ชิบูย่าครอสซิ่ง หรือสัมผัสความสงบในสวนญี่ปุ่นและศาลเจ้า โตเกียวยังเต็มไปด้วยอาหารเลิศรสที่ทั้งทันสมัยและคลาสสิก ทำให้โตเกียวเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหลอันดับที่ เก้า ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย ซิดนีย์เมืองที่เต็มไปด้วยแสงแดดชายหาด และวัฒนธรรมอันหลากหลายเมืองนี้ขึ้นชื่อเรื่องความมีชีวิตชีวา และการผสมผสานระหว่างธรรมชาติและเมืองใหญ่ สัญลักษณ์เด่นอย่างโอเปร่าเฮาส์และสะพานฮาร์เบอร์ทำให้ซิดนีย์เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยม คุณสามารถเพลิดเพลินกับชายหาดบอนไดสุดเลื่องชื่อ หรือสัมผัสชีวิตกลางแจ้งผ่านกิจกรรมต่างๆ ซิดนีย์คือเมืองที่เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวและการอยู่อาศัยอันดับที่ สิบ โคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์ก โคเปนเฮเกนเมืองหลวงของเดนมาร์กที่โดดเด่น ด้วยความสะอาดและการพัฒนาที่ยั่งยืน เมืองนี้ได้รับการยอมรับว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุดในโลก คุณจะได้สัมผัสกับเส้นทางจักรยานที่ครอบคลุมทั้งเมือง สวนสาธารณะเขียวขจีและย่านนิฮาวะที่มีบ้านเรือนสีสันสดใสริมคลอง โคเปนเฮเกนยังเป็นศูนย์กลางด้านอาหารนอร์ดิกที่สร้างสรรค์เมนูระดับโลก ใครที่อยากสัมผัสเมืองที่ผสมผสานธรรมชาติ และเทคโนโลยีที่เข้ากัน ที่นี่คือคำตอบ ทั้งหมดนี้คือ สิบ เมืองที่ดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบห้า แต่ละเมืองมีเอกลักษณ์ และเสน่ห์ที่น่าสนใจในแบบของตัวเอง แล้วคุณล่ะ อยากไปเยือนเมืองไหนมากที่สุด คอมเมนต์บอกเราได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง Mr.Parn ไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ